สวัสดีค่ะ วันนี้ไพรจะพาทุกท่านนะคะมาปลูกมอนสเตอร่านะคะ วันนี้เราจะเอากิ่งพันธุ์นะคะ มาใส่ถุงเพาะนะคะ เพื่อที่จะขายในหน้าหนาวเนาะ ขายในหน้าหนาวแล้วก็ช่วงที่มีฝุ่นละอองเยอะๆ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะมาบรรจุถุงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะขายเป็นไม้กระถางนะคะ มันก็เป็นการสร้างรายได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ที่คุณจะมีรายได้ในช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาว มอนสเตอร่าเขาจะไม่แตกกิ่ง ไม่แตกก้าน ไม่แตกใบนะคะ ยอดเขาจะไม่มีแล้วนะคะ เขาจะมีแค่หนึ่งใบสองใบ หรือตามฟอร์มบางทีก็มีสี่ใบนะคะ แล้วแต่นะคะ สามใบสี่ใบ แต่ว่าถ้าสมมุติเราไม่ใส่กระถางแล้วก็ทำเป็นไม้กระถางแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่มีไม้สำหรับขายในหน้าหนาวเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่แตกกิ่งแตกหน่ออีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นที่เราบรรจุขายนี้นะคะ ที่เราบรรจุถุงแล้วก็กระถางนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะขายในหน้าหนาวจนถึงเดือนเอ่อเมษายนด้วยนะคะ ในในหน้าร้อนที่มันมีความแห้งแล้งนะคะ แล้วก็ฝนจะไม่มีนะคะ ช่วงนั้นเขาจะไม่แตกหน่อนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยมีสวนไหนที่จะตัดใบเพื่อขายนะคะ ช่วงนั้นเขาจะไม่มีใบ แทบจะไม่เหลือใบเลยนะคะ ก็จะมีแค่หนึ่งใบไว้สำหรับต้นของเขานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ผสมดินนะคะ เราก็แยกออกมาแล้วก็ใส่ถุงดำ ส่วนดินที่เราผสมลงไปนะคะ เราก็ใช้ ก็จะมีมะพร้าวสับนะคะ มีทรายก่อสร้างนะคะ แล้วก็มีพวกใบไม้ที่ย่อยสลายแล้วนะคะ ถ้ามีใบจามจุรีจะดีมากนะคะ เพราะว่าใบจามจุรีนี้นะคะ จะป้องกันเชื้อราได้ดีกว่าใบชนิดอื่นนะคะช่วงนี้นะคะ ถ้าเราแยกกิ่งออกมานะคะ ก็ทำให้เขาสามารถที่จะแตกหน่อออกมาได้อยู่นะคะ จนถึงช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ถ้าเลยตุลาคมแล้วก็จะกลายเป็นหน้าแล้งแล้วนะคะ อากาศแห้งแล้งแล้วก็หนาวเย็น จะทำให้เขาไม่มีหน่อนะคะ นี่ค่ะ ที่สวนไพรนี่ทำทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ปลูกผักผลไม้ ปลูกต้นไม้ มงคลไม้ใหญ่ มะละกงมะละกอมีทุกอย่างเลยค่ะ ขายมันทุกอย่างเลยนะคะ เกษตรกรสมัยใหม่นะคะ ถ้าจะเรียกว่าเกษตรสมัยใหม่ก็จะไม่ผิดนะคะ ที่เราจะได้สร้างรายได้ได้ทุกวันนะคะ ไม่เพียงแต่รอพวกพืชผลทางการเกษตรที่เราปลูกใน เอ่อ ชนิดเดียวกันนะคะ อันนี้เราไม่ปลูกชนิดเดียวกันนะคะ ในพื้นที่ของเราทั้งหมดนะคะ จะมี ทั้งผักผลไม้นะคะ แล้วก็ พืชต่างๆด้วยนะคะ ก็คือเอาเป็นว่าให้ขายได้ทุกวัน ขายได้ทุกฤดูกาลนะคะ คือไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เพราะความขยันนะคะ ในส่วนหนึ่ง มันเป็นเพราะว่าเรา เรารัก เรารักที่จะ เอ่อ ทำแบบนี้นะคะ รัก รักต้นไม้ รัก ธรรมชาติแบบนี้มากกว่าค่ะ แล้วส่วนที่เราได้รับกลับมาก็ ก็เป็นผลที่น่าพอใจนะคะ ไม่ต้องรอ เอ่อ พืชชนิดเดียวที่จะออก ในเวลาเดียวหรือฤดูเดียวนะคะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณทุกวันนะคะ กิ่งพันธุ์ที่เราแยกออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาบรรจุถุงแล้วก็ เอาไปเรียงไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ พักให้เขาฟื้นตัวก่อนนะคะ เอ่อ สักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถให้เขารับแสงรำไรได้นะคะ ส่วนต้นที่อยู่ในประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็คือถ้าสมมุติเป็นหน้านี้ก็จะขายได้ประมาณ สี่ห้าร้อย แต่ว่าถ้าเป็นหน้าแล้งหน้าหนาวนะคะ ที่มีฝุ่นละอองแล้วราคานี้จะไม่ได้แล้วนะคะ เขาก็จะอัพราคาขึ้นมาอีกในเกรดหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ใช่ สี่ร้อยห้าร้อย ก็จะเป็น หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะคะ คือไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ในระดับหนึ่ง ก็ คุ้ม คุ้มทุนนะคะ คุ้มอยู่นะคะ สามารถสร้างรายได้ได้ทุกวัน และอีกอย่างพืชพวกนี้เขาสามารถปลูกได้ในร่มด้วยนะคะ ให้ และที่สำคัญนะคะ เขาสามารถฟอกอากาศได้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ผู้คนก็จะนิยมนำไปปลูกไว้ในบ้าน ไว้ในห้องด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เขาเป็นยังเป็นที่สนใจอยู่นะคะ ของตลาด เราก็ปลูกเล่นไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเหนื่อย ถ้าเหนื่อยเราก็พักไปนะคะ ถ้าเราขยันก็กลับมาทำอีก อันนี้ก็ไม่ใช่คนที่จะขยันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะมีบ้างที่แบบอารมณ์ ขี้เกียจก็มีนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนทำเป็นงานอดิเรก อดิเรกนะคะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นงานหลักแล้ว เพราะว่ามันสามารถสร้างรายได้ให้เราทุกวันนะคะ พอเราเห็นรายได้ที่มันเข้ามานอกจากผักผลไม้ของเราแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่า เออ มีความสุขแล้วก็คุ้มค่ากับการที่เรา กับการที่เรายอมเหนื่อยนะคะ ยอม ดูแลรักษาเขาอะค่ะ และอีกอย่างที่สวน ไม่ได้ใช้แบบเคมีหรือว่าต้องลงทุนอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ เราก็แค่ใช้วัสดุธรรมชาติที่เรามีนะคะ แล้วก็เป็นดินเป็น ปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสดต่างๆนะคะ ก็เป็น ส่วนที่หาได้ในส่วนของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมาเก็บไว้ในสต็อกของเราหรือว่า ปุ๋ยที่ ต้องลงทุนสูงนะคะ บำรุงใบบำรุงราก บำรุงต้นไม่นะคะ อันไหนที่มันตายแล้วก็ทิ้งไปก็ไม่ต้องซีเรียสกับมันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกมอนสเตอร่าเขาจะไม่ตายนะคะ เขาจะแข็งแรงนะคะ สำหรับคนที่ รักต้นไม้ที่ปลูกในร่มนะคะ อยากแนะนำมอนสเตอร่านะคะ เพราะว่า เขาทนทานนะคะ แล้วก็ มีประโยชน์มากก็คือสามารถฟอกอากาศที่เสียได้นะคะ ให้กลับมาดีขึ้นเราก็จะได้รับออกซิเจนทุกวันนะคะ โดยเฉพาะใคร ที่อยู่กับแสงอยู่กับจออยู่กับ สีทินเนอร์ต่างๆนะคะ พวกช่างต่างๆนะคะ พวกทำสีนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เป็นพวก ที่เป็นนักเกี่ยวกับพวกศิลปะต่างๆนะคะ ควรจะ ซื้อไปเก็บไว้ เก็บไว้ติดบ้านนะคะ ถือว่าได้ประโยชน์มากเลยอะค่ะ ที่แบบสามารถฟอกอากาศได้นะคะ ในห้องเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนบรรยากาศของเราสร้างออกซิเจนให้กับตัวเราได้อย่างง่ายๆนะคะ แล้วก็ ปลอดภัยด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีใครใส่ใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนมาฝุ่นละอองควันก็จะมาด้วย เพราะว่าหน้าฝน มันก็จะมีฝนตกลงมาชะล้าง พื้นดินแล้วก็ ชั้นบรรยากาศนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าแล้งปุ๊บมันจะไม่มีแล้วนะคะ เหมือนอย่างเชียงใหม่เนี่ย จะมี ปัญหาฝุ่นควันมาช้านานมาก ซึ่งก็จะแก้ไขไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม้พวกนี้ก็จำเป็นนะคะที่จะ นำไปปลูกไว้ในบ้านนะคะ ช่วยฟอกอากาศด้วยเนาะ ของเราที่นี่ก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีพันธุ์ มอนสเตอร่า เดลิซิโอซา แล้วก็มอนสเตอร่าไทยคอนซูเลชันเนาะ แต่ว่าอัลโบยังไม่มีนะคะ ไทยคอนซูเลชันก็คือจะเป็นแบบเป็นแบบด่าง ด่างที่ไม่ไม่ไม่ได้มีสองสีนะคะ ก็จะแบบด่างกระจายนะคะ จะประมาณนี้นะคะ พันธุ์นี้นะคะก็ ราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะ ถือว่าแพง แล้วก็หายากนะคะ คือไม่ค่อยได้ถูกๆเท่าไหร่ ต้นหนึ่งก็หลักพันขึ้นนะคะ ไม่มีแบบหลักร้อยนะคะ เล็กๆก็พันขึ้นเลย เริ่มตั้งแต่สองพันขึ้นไปนะคะ แต่ว่าทางสวนเราก็พยายามที่จะปรับปรุงสายพันธุ์นะคะ พยายามที่จะขยายพันธุ์ให้ได้นะคะ มอนสเตอร่าไทคอนนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอดูอะค่ะ รอดูกันต่อไปว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึง ท้ายสุดนะคะของคลิปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้เอ่อเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ